เสขปฏิปทา ธรรมิกถา ก่อนฟ้าสนธยา วันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2547 เรื่อง เทคนิคของการเจริญสมาธิ ตอนที่ 2 โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
มันก็ดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับบัดนี้เราจะได้เป็นยังคู่ ได้เป็นยังคู่เลยเด้ มันเอากันเลยสับลาบนี่ในหลายหลอนนี่มันเป็นยังคู่เลยบ่ เคยสิบ่มือที่เนาะคือสิเป็นอยู่หรอกเนาะผู้เป็น มันเป็นยังคู่เขาต้มได้ ขี้คู่ต้มสุดเลย ทีนี้เรามาดูต่อไปเมื่อวานนี้เราพูดถึงการดูอารมณ์ เพ่งอารมณ์จะเป็นอารมณ์เดียวแล้วถึงการระงับ ถึงการระงับไปถึงภาวะจิตเป็นอันเดียวไม่มีอารมณ์2 3 4มีแต่ความรู้โดดเด่นอยู่อันเดียว เราพูดถึงตรงนี้แล้ววันนี้จะขอขยายไปถึงการดูลักษณะ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าพร้อมกันสวด จตุกาที่สองของอานาปานสติ พร้อมเพรียงกันให้ผมได้พักผ่อนหน่อย จะได้ว่าตามนั้น มันจะได้สมบูรณ์แบบทั้งทาง เทคนิคและเทคชั่น ทั้งสกอล่าด้วย สุขาปฏิสังเวที เอาต่อตั้งแต่ต้นก่อนก็ได้ ตั้งแต่ ที่ขังวาไปถึงปสัมพยังจิตสังขารัง จบ
หันธรรมยังอานาปานสติพุทธปาสิตังปาทังพนามะเส
ไม่บอกหน้าบ้างเลย <coughs> เพื่อนก็เลย บอกหน้าหน่อย
หน้า85 54 58
<coughs>
ข้อหนึ่งนะครับเริ่มข้อหนึ่งหน้า58ทีขังวาอัสสะสันโต ทีขังอัสสะปัสสะสามิติปชานาติ ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกยาว ก็ รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวเข้ายาวดังนี้ รัสสังวาสสันโต รัสสังอัสสะปัสสะสามิติปชานาติ ภิ กษุนั้นเมื่อหายใจออกสั้น ก็ รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้นเข้าสั้นดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีอัตตาปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารังอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปิติปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ สุขาปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ จิตตสังขารังปฏิสังเวที อัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขาร จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมภยังจิตตสังขารังอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้
อิติ
ด้วยประการฉะนี้แล
ผมขอเวลา10 นาที ด้วยประการชนิดแล เพื่อจะได้อธิบายหลักอันนี้มันสัมพันธ์กันนะครับ ที่เราสวดมาสัมพันธ์กันตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สวดมานี้ ให้จะสัมพันธ์ครับสัมพันธ์กันไปถึงข้อสุดท้าย ข้อที่หนึ่ง มาถึงข้อที่สี่เป็นการเพ่งแบบ อารัมมณูปนิชฌาน หลังจากเราเริ่มจากหายใจยาวเข้าหายใจออก หายใจยาว ทั้งเข้าทั้งออกแล้ว แล้วก็มาถึงหายใจเข้าสั้นทั้งเข้าทั้งออก แล้วจะมาถึงบทที่ว่า เห็นกายทั้งปวงรู้จักกายทั้งปวง นี่มันสัมพันธ์กันครับ เมื่อเราหายใจยาวๆมันจะดัน ดันไปทุกส่วนทุกซ่องทุกซอกทุกมุมในร่างกายตรงไหนมีช่องว่างลมจะเข้าไป ที่เรียกว่าลงในท้องลงในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจในธาตุลมวายโยธาตุมันจะเข้าไปทุกซอกทุกมุม ตอนนี้แหละมันจะมีปรากฏการณ์แล้ว พอเราเริ่มหายใจสั้นเปลี่ยนเป็นหายใจสั้นหายใจสั้น มันจะไม่พอกินที่มันเคยเข้าไป มันจะอึดอัดอึดอัดก็ช่างมัน แล้วมันจะปรับตัวเอง ที่มันสั้น มันจะขยาย ยาวไปที่มันเคยยาวที่เราเคยดันมายาวมันจะหดสั้นปรับเป็นความพอดี เมื่อมันเริ่มลงตัวพอดี ความร้อนที่เคยมีจากหายใจยาวตัวก็จะเริ่มเย็น หายใจสั้นก็จะเริ่มยาวออกก็ละเอียดเข้า ตรงนี้ ลมที่เราเคยดันหายใจยาวมันเข้าไปตามซอกตามมุมต่างๆตามช่องว่างของร่างกายตามอณูต่างๆมันจะเริ่มออก ดิ้นครับ นั่งไปจะเห็นลมจะเห็นร่างกายเราดิ้น ตามเนื้อตามตัวตามหลังตามหัวตามไหล่ตามหน้าตามตา จากดิ้นมันจะมีการไต่ไต่ไปไต่มาตามหัวตามเก้า เหมือนแมลงตัวเล็กๆบางทีนั่งอยู่ก็เหมือนเส้นใยแมงมุมมาพาดตามหน้าตามตามาเกามาดึงอะไรมันก็ไม่มีหรอกครับ นั้นท่านจึงบอกว่าสัพพกายปฏิสังเวที รู้จักกายทั้งปวง ทั้งหมดนั้นคือลม กายยตราห้างพิกเวตามฐามิอสาสปถาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในการทั้งหลายคือลมมันจะเข้าหายใจออกนี่แหละ เราจึงมารู้จักกายทั้งปวง อยู่ในที่มันเคลื่อนไหวในตัวนะ หลังจากนั้น มันจะเริ่มระงับ ข้อที่สี่ ที่เราบอกว่าปัสสัมพยังกายสังขารัง ทำบทศึกษาว่าเราจะทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจจะละเอียดเข้าช่วงนี้เมื่อเริ่มละเอียด ละเอียดเข้าละเอียดเข้าเสียงจะดังขึ้น ในหู เหมือนเสียงแมลงผึ้งเหมือนเสียงแมลงภู่เหมือนเสียงลมพัดจอดไม้ชายเขา เสียงจะดังสองจังหวะเสียงต่ำเสียงสูง ที่แท้ ก็คือเสียงลมที่เราหายใจเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราแหละ เมื่อเราไปอยู่ในโรงงาน เสียงจะละเอียดขึ้นจะดังสองจังหวะ เมื่อลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงมันจะระงับ เสียงนั้นจะค่อยลง จะเกิดเสียงใหม่ขึ้นมาแทน เสียงแหลมเหมือนเสียงไม้หอน หน้าตาจะสดชื่นแจ่มใสมากจะเริ่มมีปีติ ถ้าลมน้อยไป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  เสียงจะดังแหลมขึ้นหน่อย ถ้ารู้มิฉะนั้นหัวจะแน่น แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเอาลมเข้าไป พระอุปติสสะผู้รจนา คัมภีร์วิมุตติมรรคซึ่งท่านผู้นี้น่าจะเป็นพระสารีบุตรเพราะชื่อเหมือนกัน แต่งมาก่อนหลังสมัยพุทธกาลสัก ใหม่ๆนี่แหละแต่งก่อนวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่า มุนี โยคีนั้นจะรู้สึก เหมือนในศีรษะถูกอัดด้วยลม หัวจะตึงเป๊ะ นี่กายระงับ ตึงแล้วจะตื่น แล้วมีเสียงอะไรดังขึ้น น้ำหมอกน้ำค้างหยดใส่กด ใส่มุ้งในป่าจะเกิดเป็นแสงในความรู้สึกแสงวาบ เสียงหมาเห่าตุ๊กแกร้องไก่ขันที่ไหนดังวาบขึ้นมาจะเกิดเป็นแสง นี่จิตจะเริ่มสงบเพราะกายระงับ และจะมีแสง ถ้าเกิดว่าเราเพ่งไปที่ไหนแรงๆจะออกไปแสงมากมาก ตรงนี้ถ้าอยู่ในป่าในดงจะกล้ามากไม่กลัวเลยผีสางคารา อสุรกายปีศาจร้ายจะกลัวเรามาก ไม่ต้องมีคาถาสักตัวหรอกครับ อย่าไปฆ่ามันตายนะถ้าเพ่งไปโถมันตายอย่างที่พูดเมื่อเช้านะ อย่างที่หลวงปู่พันทำพระจนทีกองปล่อยในดงพญาเย็น ตัวนี้ถ้าระงับมากสงบมากแสงจะมีมากขึ้น ซึ่งนั้นจะได้ยินแสงเหมือนฟ้าแลบเหมือนที่ห้อยพลับพับพับพับจะเกิดขึ้น วิชูปมาธรรมา ธรรมมันเป็นเสมือนฟ้าแลบ วชรูปมาธรรมาธรรมมันเป็นเสมือนฟ้าผ่าจะมี บางทีระงับมากแน่นเป๊ะ ใจก็สงบระงับลมหายใจก็หมดไป อาสาสัพพะสาปภาระโหติ เอวังสันเตวาตุปรติยาอาสาสัพพะสาปภาระโหติ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความละเอียดของลมเกิดขึ้นได้ความละเอียดของลมแล้ว ลมหายใจเข้าหายใจออกก็จะไม่ปรากฏจะดับไปไม่ใช่ตายนะครับอย่าไปกลัวตายไม่มีลมตอนนี้ ไม่มีลมอย่ากลัว คนไม่หายใจไม่มีอยู่ในสเปคอย่างพวกเรา คนไม่หายใจไม่มีกี่ประเภทไม่มีกี่ประเภทหรอกครับหนึ่งคนดำน้ำ เราดูวงบท ดูว่าไม่หายใจไม่หายอยู่หรอกเราไม่รู้ละเอียด สอง คนอยู่ในครรภ์มารดา สามคนตายเรายังไม่ตายตอนนี้เราก็ออกมาแล้วจากครรภ์มารดา สี่ คนเข้าไปอยู่ในจตุตถฌานตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าฌานไหน เพียงแต่เราจะไปชิม อย่าลืมนะถ้าเข้าไปสู่จตุตถฌานเนี่ยลมหายใจไม่มีนะดับนะ ถ้าจะมีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้ จตุทัสสะฌานัสสะ อาสาสะปภาปัสสาสะปภา กตกาโหติภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าหายใจออกมันจะเป็นข้าศึกต่อจตุตถฌาน ผู้เจริญสมาธิไปสูงๆเมื่อเข้าสู่ระดับจตุตถฌานต้องดับลมหายใจได้ง่ายถ้ายังมีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้ มันละเอียดมากตัวนี้เป็นสมาธิมาตรฐานที่จะไปใช้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นอะไรได้วัดอภิญญาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เรายังไม่เข้าจตุตถฌานแต่ว่ากายมันระงับมากมันก็ดับลมไป เราไม่ต้องกลัว ถ้าถอนขึ้นมาใหม่ต้องหายใจให้มันแรงๆที่จมูกฟื้นขึ้นมาใหม่ก็มาแน่นเป๊ะอยู่บนหัว พอแน่นก็เพ่งละเอียดเข้าเสียงก็ดังละเอียดเข้าละเอียดเข้าเงียบลงทีนี้จะมีอาการอีกอันหนึ่ง แตก นะครับ ระเบิด เอกเตสุสมุขนัตโถอภิญญโย สภาวะที่จิตเป็นเอกเป็นอันหนึ่งเดียวกันรู้ว่าอย่างดีพังกันจากอนุปัสสติจะเห็นความแตกไปแห่งจิต แตกตึ้งระเบิดเหมือนฟ้าเหมือนดินถล่มทลาย อย่าเข้าใจว่าเราเป็นพระอรหันต์นะเป็นธรรมชาติธรรมชาติของจิต เมื่อโยคีโยคาวจรเพียรเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่ เมื่อความเคลื่อนไหวไปผ่านไปของอารมณ์นั้นย่อมเห็นความแตกไปแห่งจิต เมื่อเห็นความแตกไปแห่งจิตแล้วจะเห็นทุกอย่างในโลกนี้ว่าง สุญโตโลโก วิปัสสนาอธิปัญญาวิปัสสนา เห็นความว่างเปล่าไปหมดทั้งโลกนั้นคือการรู้แจ้งด้วยปัญญาเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ขึ้นมาเลยครับเนี่ยขึ้นมาเลยนี่คือ การทำงานไปสุดยอดของการเจริญ แบบอารมณูปนิชฌาน ทีนี้ ข้อต่อมาเมื่อกี้เนี่ย ข้อที่ห้า เริ่มแล้วทีนี้ ลักขณูปนิชฌานนะครับตัวนี้ดูดีๆนะ เพ่งดูลักษณะ ว่ายังไงครับข้อที่ห้า ปีติปฏิสังเวที หรือพร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติที่เป็นลักษณะของอารมณ์ของเวทนา อาจจะต้องมารู้เวทนานี้ เมื่อการระงับแล้วมันจะเกิดปีติ ถ้าระงับน้อยก็เกิดปีติน้อยถ้าระงับมากก็เกิดปีติมากทำงานระดับหนึ่งใจอ่อน น้ำตาไหล นั่งอยู่น้ำตาไหล ขนลุกขนพอง เยือกยากสถานไปทั้งตัว นั่งอยู่ดีเห็นตัวเองตัวโยกตัวคอน ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวยืดตัวงอ บางทีจะรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ใหญ่นั่งอยู่ในกอดเต็มกอด มือหัวเท่ากระบุงมือหัวเท่าไหน มือมันกับ เท่าลูกกล้วยสุก หายใจเบาๆมันกระเทือนไปหมดทั้งตัว ตัวนี้มันเกิดปีติขึ้นมา มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันไฟลำเดียวกัน ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวโยก ตัวคอน ตัวยาวตัวป้อมตัวสั้นๆตัวเล็กๆน้ำตาไหลขนลุก เย็นเยือก แล้วก็ใจอ่อนมากแต่ มันจะเกิดมุทุภูเตจิตเตจิตนี้จะนุ่มนวลอ่อนโยน ถ้าคิดถึงเรื่องความชั่วกรรมบาปของตัวเองก่อนน้ำตาไหลเหมือนจะไปตกนรกไม่รู้หลุมไหน คิดถึงบุญถึงคุณของพ่อของแม่ของคนที่มีบุญมีคุณต่อเราก็เหมือนท่านมีบุญมีคุณมาก เราจะเอาอะไรหนองไปตอบแทนของท่านคิดถึงพ่อถึงแม่จะคิดมากตอนนี้ รักพ่อรักแม่จะรักมากตอนนี้ พระเณรจะรู้จักรักพ่อรักแม่ก็จะรักมากตอนที่มีปีติในธรรมในธรรมนี่แหละ คนเวลาที่มีคำกล่อมลูกเวลานอน เจ้าใหญ่มากให้เจ้าไปบวช ได้ยิ่งยวดในศีลในธรรมได้จำนำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ นอนสลาลับตาไม่จะกอมเขาแพ้ไม่ได้เอ้ย เจ้าใหญ่มากให้เจ้าไปบวชเด้อลูกเด้อมันจะขอไปอยากให้ลูกไปบวชอยากให้ลูกเจ้าบุญเจ้าคุณ ลูกบวชแล้วก็บอกเจ้าบุญบ่เคยเจริญสมาธิไปเลยคิดว่าเราคิดเราเป็นเก่งปัญหาหนู พ่อแม่ปาต้นโลกข้างเป็นนุ่งโลก เช้าก็บวชซิกมา มันไม่เคยทำอย่างนี้ถ้ามันทำอย่างนี้ เกิดปีติระดับหนึ่งจะคิดถึงบุญคุณพ่อแม่มาก บุญคุณของบ้านของเมืองของพระราชามหากษัตริย์ คุณค่าของสังคมที่ดีงามที่หล่อเลี้ยงพวกเราอยู่ทุกวันจะลืมไม่ได้ จิตใจจะเป็นบุญตอนนี้จะเป็นบุญแล้วจะเป็นเนื้อนาบุญจะงอกเงยมาซึ่งคุณงามความดี และจะมีความสุข สูง ถ้ามาเปรียบเทียบกับความสุขทางโลกที่เคยพบเคยเห็นโดยเฉพาะทางด้านกามารมณ์ อาลากาโหติสธัมโมนภาโสปฐพียถาไกลห่างกันเหมือนฟ้ากับดิน ไกลห่างกันมาก ตอนนี้ไม่ขี้เกียจหรอกครับแต่อย่าลืมนะเจ็ดจะตกเป็นห้าเป็นบ้าก็ได้ แต่เจ้าก็ต้องดูลักษณะนี้จึงบอกปีติปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งเวที และก็สุขาปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งความสุข ทำไมต้องมารู้ว่าพวกนี้จะมารวมตัวกันเป็นเวทนาและจะกลายเป็นสังขารจิตสังขาร และจะคิดจะฟุ้งจะปรุงแต่ จะเป็นบ้าก็ตรงนี้แหละ บางทีตัวเบา เบาไปสิหอได้เลยคือสิหอได้ดี ใครไม่รู้เป็นสิบอกได้หรอกบอกผู้อื่นของใจของจงอย่างโอ้ไม่ดีตัวไหนอย่ามามันเบาไปแต่หอไปแต่หอได้เลยเนี่ย เพื่อนกันองค์หนึ่งเดินจงกรมอยู่กุฏิอยู่ไกลห่างกันประมาณสัก100 เมตร ต่างองค์ต่างเดินเดินไปเดินมาเห็นท่านเป็นสักยงของบังมาลงโค้งเก่งหวยเพื่อไปจะทีโร่มาดูตัว เต้นมาลงโค้งเข่งอย่างจิกๆมาเอา ไปเรื่องการบอยอาจารย์ไปใส่หอแล้วไป หวยนี่มันเลยคนนั้นวิธีก็ได้ว่า ที่ไปพวกเราวิธี ท่านเกิดปีติมันเบา uplifting joy อุเพงคาปีติปีติโลดโผนเบาเหมือนจะบินจะเหาะได้ ท่านก็เดินกลับไปเราบอกว่า มาไปนั่นเด้อปวิปีแบบนี่มันหลอกคนไหนนี่มันไปซะแล้วก็ไปอย่างนี้เราเดินตกมาเลยแค่ขาปุ๊บ โตลูกเรือตา จน คือผมก็หัวเขาบอกว่าอาวุธ แต่หาของโรงพยาบาล มันจะบอกที่ตัวเรื่องจริงๆว่าได้ว่าเป็นเขาจะปรับปีติปริสังเวทีรู้ความเฉพาะสู้ปีติหายใจออกหายใจเข้า เราจะไม่ได้หลงมัน จากปีติแล้วมันจะเกิดความสุข สุข ปีติอีกชนิดหนึ่ง เย็น อาเสจนะโกที่เราสวดเมื่อวาน สงบปราณีชื่นใจ อาเสจนะโกแปลว่าเหมือนอาบน้ำเย็นแสนจะเย็น เย็นในหัวในเก้าเหมือนเอาน้ำแข็งแช่ไว้ในสมอง มันไหลอาบเอิบเต็มนั่งอยู่คนเดียว ก็เย็นมีความสุขอย่างนั้น อย่างนี้ต้องรู้มันเป็นความสุขที่ว่าสุขปริสังเวที รู้พร้อมเฉพาะซึ่งความสุขหายใจออกหายใจเข้า ถ้าเราไม่รู้มันจะเป็นตัวปรุง ข้อที่หกข้อที่เจ็ดว่ายังไงครับ มันสัมพันธ์กัน จิตตสังขารังใช่ไหมปฏิสังเวทีอสัพปตสามีติสิกติ สองข้อแรกนี่จะไปสัมพันธ์กับข้อที่เจ็ดระหว่างข้อที่ห้ากับข้อที่หก เมื่อเรารู้จักปีติ เรารู้จักความสุขอยู่ทุกลมหายใจ หลังจากนั้นปีติและความสุขนี้จะไปเป็นเครื่องมือปรุงแต่งให้คิด การคิดนั้นท่านเรียกว่า จิตตสังขารัง จิตตสังขาร สังแปลว่าพร้อมกระกระทำ พร้อมกัน แปลงสมบัติหน่อยจากตัวกอเป็นตัวคอเป็นขาละเป็นสังขาระแปลว่าการทำพร้อมกัน กายสังขารต้องมีตัวประกอบจิตสังขารก็มีตัวประกอบให้เป็น สิ่งที่มาให้เราคิดเป็นจิตสังขารมีสามอัน หนึ่งสัญญา สองเวทนาสามวิตก สัญญาความจำได้หมายรู้ความสำคัญมั่นหมาย เวทนา ความที่จิต เสพอารมณ์ที่พอใจและไม่พอใจ เอามาปรุงแต่ง วิตกความคิดรวบยอด ความคิดสำเร็จรูป ภาษาฝรั่งเขาจะใช้คำว่า conception คือวิตก perception คือสัญญา feeling คือเวทนา เอาไม่ใช่สาวอันนี้เนาะเราจะดู มีแต่นักศึกษาวิทยาบัณฑิตขอใช้ภาษาต่างประเทศบางใจเล็กน้อยตามภาษาคนห่าง Perception Conception Feeling ทั้งสามอันนี้เมื่อมารวมกันแล้วมันจะปรุงเมื่อปรุงแล้วเรียกว่าจิตสังขาร Volitional of activity Mental formation Volitional of activity การปรุงแต่งทางจิต ภาษาบาลีว่าจิตสังขารัง จิตสังขารเกิดขึ้นเมื่อคิด ทีนี้มันจะคิดนะ คิดคิด คิดคิดเป็นเรื่องดี เป็นปุญญาภิสังขารคิดเรื่องดี เมื่อมีปีติ มีความสุขอะไรจะมาคิด คิดอยากจะให้พ่อดีอยากจะให้แม่ดีถ้าเป็นเณรเป็นพระอย่าไปเอาพ่อแม่มาปฏิบัติธรรม มันคิดเรียกว่าปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารสังขารปรุงแบบบุญ ปรุงอย่างดี ถ้าเป็นโยมก็คิดอยากบวช คิดอยากป้าลูกป้าผัวป้าเมียไปกันแต่ก็มีเลยอยากไปบวช มิฉะนั้นก็อยากจะสร้างวัดเป็นอาสม เป็นที่ปฏิบัติธรรม5 โมงมาปฏิบัติธรรมคือที่ครับปานเพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยรู้คิดเราไม่ใช่เรื่อง อยากเห็นวัดเห็นว่าตัวปะเนี่ย มันคิดสร้างตอนในสิ่งที่ดีที่ไงแต่ต้องรู้มัน ที่ว่าจิตตสังขารังปริสังเวที นี่เพ่งดูลักษณะนี้ จิตสังขารังปริสังเวทีอสัพพตสามีติเสติมันคิดก็รีบรู้มัน คิดดีก็รู้อย่าไปหลงมัน คิดชั่วก็จะไปโกรธกับมันหลง อย่าไปหลงโกรธกับมันนะรีบรู้ให้มันหยุด อย่าเสียใจกับความชั่ว อย่าดีใจกับความดีที่มันคิดขึ้นมารีบรู้กับมันเข้าไวๆมันจะจบตัดตอนมันเลย คิดปั๊บรู้ปั๊บดับปั๊บ คิดปั๊บก็รู้ปั๊บก็ดับปั๊บไวเข้าไวเข้าไวเข้า เมื่อคิดนานๆเข้ารู้ทันไวเข้า จะเกิดอะไรขึ้นเปิดข้อที่สุดข้อที่8นี่ ปัสสัมพยัง จิตสังขารังอสัพปตสามิติสิกติ ยังจิตสังขารนี้ให้ระงับโจหายใจออกหายใจเข้าถ้าเรารู้มันมากเข้ามันดับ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 มันระงับไปเลยแบบนี้ซิบื้อเบิดบึ้ง บ่คิด มีนะจริงๆจะมีเดี๋ยวจะต้องมาถามละ มันคือบ่คือถึงอาจารย์ปัจจุบันนี้ แต่กี้เหตุไรมันจะเท่าขึ้นบานนี้สิมาถามใหม่ด้วยป่ะนะเหตุจังไดมันจะสิคือมันคือซื่อ มันโง่ผมว่ามันฉลาด มันเหมือนคนโง่นะ มาถึงตรงนี้จิตสังขารเรามาปล่อง เฉยเมื่อเราอยู่ในโลกนี้คนเดียวในโลก เวลาไม่บีบคั้นตื่นมาแต่เช้าถึงป่านนี้เมื่อเวลายี่50 ปีมันห่างไกลกัน เห็นบุคคลเมื่อเช้า มาถึงเที่ยงก็เหมือนเหตุการณ์นั้นห่างกันไป20 ปี มันไม่มีอดีตมันไม่ไปอนาคตมันอยู่กับปัจจุบันซื่อบื้ออยู่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าซื่อบื้อนะจะเรียกว่าอุเบกขา อุเบกขาของโพชฌงค์เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เพราะในโพชฌงค์เจ็ดตัวสุดท้ายคืออุเบกขา อุปะแปลว่าเข้าไปอิขะจ้องมองดูอยู่แปลงอีเป็นเอเป็นอุเบกขาตัดหางกบาออกไปอุเบกขา ที่เขาไปจ้องมองดูความเป็นธรรมอยู่ความเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรเฉย ลองตายเป๊ะ อีคือในที่ ถ้าอ่านหนังสือถ้าไปสอบเตรียมตัวตก บ่ได้เลยใช่ไหมบ่อ่านยังเอาหนังสือมาอ่านล็อกหัวเป๊ะหัวนี่ล็อกเป๊ะไม่อ่านเลยมันอ่านแต่ใจ มันเก่งทางอ่านใจอ่านใจดีกว่าไม่ต้องไปเปลืองสายตาไม่ต้องไปเปลืองไฟเปิดมันคิดอะไรมารู้ ครูเจ้าต้องสอบตกตกแต่ว่าให้ได้สอบ มาถึงตัวนี้เป็นเอง แล้วจะมาถาม ลืมไปเป็นเรื่องเป็นหนึ่งมันลืมบ่จื้อ ไม่จำ เห็นหน้าพี่หน้าน้อง เห็นหน้าคนที่รู้จักมาก็จำได้คำเขาหน้าเอ๊ะอันนี้มันชื่ออย่างไรเนาะ บางทีพี่น้องด้วยกันมามันชื่อว่าอย่างไรเนาะคือบอก คือจิตมันจะสลัดสัญญาออกไป สัญญาตัวนี้เป็นที่ตั้งแห่งสังขาร พระพุทธเจ้าว่าอัตถิอิมัสสะสัญญาคตสะอุตรินิสรนันติ มีอยู่นะภิกษุ การที่จิตของเธอจะสลัด สัญญาเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ก่อนนี้จะมาถาม ทำยังไงจะจำได้อาจารย์ อาจารย์ที่จะไหนสิจึงเป็น ที่จะทำยังไงจะจำหนังสือได้ท่องบนจะจำง่าย ไม่มีใครมาถามว่าทำยังไงจะลืม ทำให้ลืมยากกว่าทำให้จำ เอาเราไปสู้มาให้มันถึงตรงซื่อๆกันตรงที่มันลืม ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตได้อยู่กับปัจจุบัน ตรงนี้แหละมันยากยิ่งกว่าจำ นางที่นี่เขาด่ามา20 ปียังคิดจำมากอดอยู่ เห็นจะได้จะลืมคือว่า ยังไปหาจำ น้ำในแก้ว ถ้าเราต้องการน้ำสะอาดบริสุทธิ์ มาใส่นี้เราต้องเทน้ำเก่าทิ้งก่อนจึงจะบรรจุน้ำใหม่ได้ที่บริสุทธิ์จิตใจนี่ก็เหมือนกันถ้าต้องการพระสัทธรรมอันบริสุทธิ์จะต้องลืมซะก่อน สัญญาจะต้องส่งสลัดทิ้ง จะมาสลัดอยู่ตรงนี้แหละ ตรงข้อที่8นะ ปัสสัมปยังจิตสังขารังอาสปตตามีติสิกติ ภิกษุนั้นพึงทำในบทศึกษาว่าเราเป็นพวกทำจิตสังขารให้รำงับจูหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ดังนี้เดี๋ยวครับว่าดังนี้ว่าคงจัก มันมีคือบันยัง พอไปจบแล้ว ตอนนี้เอาเท่านี้เนาะ 5:30แล้วไปฉันน้ำปานะมาสวดมนต์ผมจะได้ไปหาหมอ ขอความเจริญงอกงามในจรณะและเสขปฏิปทานี้ รุ่งเรืองไพบูลย์ในธรรมวินัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วจะได้สืบทอดพระศาสนา รักษาพระธรรมวินัยยังพระศาสนานี้ให้มีพลังสืบไป เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสืบต่อไปโดยทั่วกัน ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเถิด
โมทามิ
สาธุ
พวกเราก็ กราบ
ให้พรน้ำปานะก่อนเนาะ น้ำปานะมีไหม มีก็ให้พรน้ำปานะแล้วก็กราบไปรับน้ำปานะกัน แล้วจึงมาหาวัด เนาะ พอเธอกันเปิ้นโม